วาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อากาสิเม ยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังดัชชาปุเปกตมนุสรังนาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานมัทธายาเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคทักขินาดินนาสังฆมิสุปฏิทิตา ทีฆรตังหิตายัสสะทานาโสอุปกัปปติ โส ยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจักตาอุรารา บาลัญจะภิกขุนมนุปดินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ ตุสัมบมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโส ทิภวันตุเต
ขออนุญาตจัดเก้าอี้ถ่ายภาพหมู่แป๊บนะคะนั่งเลยค่ะแป๊บเดียวเสร็จจะได้ขยับ ค่ะ ห้าตัว อ่า ค่ะ เชิญหมองค่ะอากันชิดคุณกุ้งเชิญค่ะพี่บอยครับเชิญครับ คุณวิสุทธ์ครับเชิญครับ นั่งพี่หน่อยเชิญครับ
ที่หนึ่ง ห้าตัวแล้วก็
อ่า บางไหมตรงนั้นอ่านั่งอ่าหม่อมนั่งค่ะคุณกุ้งเชิญค่ะพี่โป้ยเชิญค่ะ อ่าคุณกุ้งเชิญ อ่าพี่โป้ยเชิญ อ่าให้พี่โป้ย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  อ่ากุ้งอ่ากุ้งนั่งกุ้งนั่งข้างเนี้ย อ่าแล้วแต่นะเอาบอกนั่งอ่ะพี่โป้ยนั่ง ครับแล้วก็ที่ที่ตรงอื่นๆเราก็อ่าใช้อ่าเรายืนซ้อนหลังจ้า ใครเข่าดีนั่งพื้นไหม จ้ะอ้าวหาย คุณวิสุทธิ์หนีใช่ไหม อ่าระวังบางอายอดชายพี่เอ๋พี่เอ๋ พี่เอ๋บางอ่าพี่พี่เอ๋ชิดในซ้อน อ่าเราถอยหลังไหม นั่งไหมนั่งหน้าไหมอ่าเราถอยเก้าอี้ให้ด้วยนะคะขาล่าง อ่ะมา อ่ะมาใครเข่าดีมานั่งหลังมา
พี่ดียืนได้ครับ
แอมมาลูก แอมมารวมรุ่นหน่อย เรียกข้างนอกมาด้วยไหมอ่ามา ด้านนอกมาไหม เอ๊ะไอ้นี่ต้องชิดมาตรงนี้ไม่งั้นบังอ่าอ่าอ่านี่เซตหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวมาอีก
พี่ดีต้องชิดนิดนึงครับ
ได้ละ มันไม่ได้แล้วไงนี่มาอยู่มาอยู่ข้างหน้าเลย
เนี่ยโอเค
มานั่งอยู่ข้างหน้าเลย เออนี่มานั่งไหมนี่มานั่งอ่านี่ นี่นั่ง อ่าโอเคอ่ะ มาค่ะโก้ยระวังโก้ยครับโก้ยโก้ยระวังโอ้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งอ่ะเชิญเลยค่ะมาเลยจ้ารวมหมู่เลยมานั่งข้างหน้าดีกว่ามาคุกเข่าไหมใครเข่าดี พี่พี่สำเลียบสำเลียบมองไม่เห็นละสำเลียบมานั่งหน้า สำเลียบมานั่งหน้าลุงสองคนเราลูกอ่ะลูกลูกมานั่งหน้าดีกว่ามา ลูกมานั่งมองไม่เห็นละ อ่ามา อ่านั่นแหละนั่งนั่งนั่งหน้าเลยง่ายกว่า อ่าก็พี่พี่เลี้ยงนั่งอ่าโอเคครับอ่าพร้อมนะคะอ่านั่งเลยครับค่ะอีกคนหนึ่งมานั่งเดี๋ยวเอาเอานั่งตรงนี้มาตรงนี้ ที่ข้างหน้าที่ข้างหน้าที่ข้างหน้าอ่าดีครับ อ่าดีครับขออนุญาตมองกล้องนะคะ นะจ๊ะเล็กๆใสๆยิ้มยิ้มค่ะแป๊บหนึ่งค่ะหนึ่งสองค่ะ เรียบร้อยค่ะถูกไหม ค่ะ ที่เหลือท่านใดจะถ่ายเชิญเลยนะคะ